วันนี้มีโจทย์เกี่ยวกับอินทิเกรตครับ เป็นข้อที่ออกบ่อยมากครับ ลักษณะอย่างนี้ครับ e กำลัง u นะ ตรงนี้ครับ ออกบ่อยมากจริงๆนะครับ พี่แม็กอยากให้ทุกคนฝึกมากเลย ฟังก์ชัน เขาเรียกว่าฟังก์ชันอดิศัยนะครับในการตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาเริ่มครับ ปกติเราเจอแต่ e ยกกำลัง e ยกกำลัง x ใช่ไหมฮะ ทีนี้มัน e ยกกำลังแบบโอ้โหเยอะแยะหมดเลยข้างบนนะฮะ เพราะนั้นมันเลยกลายเป็น e ยกกำลังเท่าไหร่ครับ มันคือ e ยกกำลัง u นะฮะ พี่แม็กก็เลยมองได้ว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันควรจะเป็นการอินทิเกรตแบบกำหนด u ใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ข้อที่วัดกึ๋นเด็กๆได้เลยเนี่ยก็คือว่า เรารู้หรือเปล่าว่าเลขฐานเดียวกันคูณกัน เอาเลขชี้กำลังบวกกัน นะครับ งงไหมครับ a กำลัง m คูณ a ยกกำลัง n จะมีค่าเท่ากับ a คูณ m บวก n ตรงนี้ครับ ที่เราเรียนตั้งแต่ มัธยมต้นนะครับที่พี่แม็กว่านะ ถึงตอนนี้เราก็สามารถแปลงตรงนี้โดยใช้สมบัติเลขชี้กำลังเลขยกกำลังตรงนี้ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพี่แม็กเปลี่ยนเลยครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เลยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ e ยกกำลัง x คูณอยู่กับ e ยกกำลัง e ยกกำลัง x ใช่ไหมครับ dx ครับ ไม่งงนะตรงเนี้ยนะครับพี่แม็กไปช้านิดนึงเพราะว่า โจทย์ข้อนี้เนี่ยออกข้อสอบตลอดเลยครับ ทุกมหาลัยนะพี่แม็กเชื่อว่าต้องมีโจทย์ลักษณะเนี้ยเสมอนะครับอาจจะเปลี่ยนแค่รูปลักษณะนิดเดียวนะครับพี่แม็กอยากจะให้ทุกคนเข้าใจ นะครับโหดูซีเรียสมาก <laughs> โอเคไปต่อครับ ทีนี้ ปกติอย่างที่พี่แม็กบอกอะเราเคยเห็นแต่ e ยกกำลัง x ใช่ไหมครับ แต่ครั้งนี้มี e ยกกำลัง u นั่นหมายความว่าเนี่ยคือพจน์เนี่ยครับ ไหมครับมันผิดปกติจาก พจน์ข้างหน้าพจน์ข้างหลังเนี่ย ผิดปกติตรงที่ว่าเฮ้ยมันมี e แล้วก็ยกกำลัง e ยกกำลัง x อีกทีหนึ่งอะเพราะนั้นพี่แม็กเลยตั้งสันนิษฐานเลยว่า ตัว e ยกกำลัง x เนี่ยมันก็คือ u นั่นเอง u นะครับ เท่ากับ e ยกกำลัง x นะคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ เราไม่มีอินทิเกรตผลคูณใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าหน้าคูณหลังบวกหลังคูณหน้าไม่ได้นะห้ามนะอันนั้นคือดิฟนะ ไม่งั้นเรา จบเลยนะครับ โอเคทีนี้เรากำหนด u เสร็จปุ๊บขั้นต่อไปเลยเขาก็ดิฟ u ใช่ไหมครับ ดิฟ u by dx จะมีค่าเท่ากับดิฟ e กำลัง x by dx ครับดิฟ e กำลัง x ได้ e กำลัง x ครับ น้องๆคนไหนที่ยังไม่แน่น การ diff นะพี่แม็กก็จะมี playlist นะครับที่เป็นเกี่ยวกับการอนุพันธ์หรือการ diff ตรงนี้อยู่นะครับ รบกวนน้องๆไปดูปรับพื้นนะครับมีข้อสอบ ตั้งแต่ง่ายก็ไล่มาจนยากนะครับ ตรงนี้ก็ ตัดครับให้พี่แม็กหา dx นะครับก็จะได้เท่าไหร่ครับ ก็ du ส่วน e กำลัง x ก็เท่ากับ dx ตรงนี้ก็ย้ายสลับ ใช่ไหมครับพี่แม็กได้ dx แล้วพี่แม็กก็แทนเข้าไปในโจทย์ก็คือปรับรูปโจทย์ทั้งหมดให้เป็น u นะครับถ้ากลายเป็นอินทิเกรตครับ e ยกกำลัง x คูณอยู่กับ e ยกกำลัง u ครับ dx เท่ากับ du ส่วน e ยกกำลัง x ครับ เห็นไหมครับนี่ตรงนี้ ย้ายขึ้นไปตรงนี้นะครับ เห็นสิ่งที่ตัดได้ครับเห็นแล้วครับตรงนี้ครับ e กำลัง x ตัด e กำลัง x ได้ครับ เพราะนั้นโจทย์ทั้งหมดของเราเหลือแค่ โทษทีครับ เหลือแค่ ฟังก์ชันที่เป็นในรูปของ u แล้วก็คือการกำหนดตัวแปร u นั่นเองนะครับเนี่ยครับเหลือแล้วครับ อินทิเกรต e กำลัง u ได้ e กำลัง u บวก c นะครับตรงนี้พี่แม็กโน้ตไว้ตรงนี้อินทิเกรต e กำลัง u du เท่ากับ e กำลัง u บวก c ตรงนี้ครับ ก็สามารถตอบได้แล้วไหมครับเท่านี้ก็จะเท่ากับ e กำลัง u บวก c ครับสุดท้ายเราแทนค่า u ที่เรากำหนดเข้าไปในคำตอบของเราครับคืนเข้าไปครับกลายเป็น e ยกกำลัง e ยกกำลัง x บวก c ครับ ก็เป็นคำตอบครับ เห็นไหมครับโจทย์มันดูซับซ้อน แต่เวลาทำออกมาเนี่ยมันง่ายมากใช่ไหมครับ หรือบางคนบอกเฮ้ยโจทย์แค่นี้เอง ยังไงก็ทำได้ครับแต่ถ้าไม่รู้พื้นฐานเลขยกกำลังครับไม่รู้การกำหนด u ครับ ก็จบเหมือนกันครับ เห็นไหมครับโจทย์ลักษณะอย่างเงี้ยครับอาจารย์มักจะเอามาออกครับแล้วคะแนนเยอะด้วยนะครับ 4-5 คะแนนเลยครับลักษณะแบบนี้ครับ โอเคพี่แม็กฝาก ฝึกบ่อยๆครับฟังก์ชันในสายอย่างเงี้ยครับออกบ่อยครับสำหรับข้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ